Hello เจอกันอีกแล้วกับ One Minute English with พี่วิวนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสนะคะ เราจะมาพูดถึงคำศัพท์ที่พบบ่อยในช่วง Covid-19 นี้กันดีกว่า อันแรก patient ก็คือผู้ป่วยหรือคนไข้นะคะ patient อันที่สองค่ะ risk ที่แปลว่าความเสี่ยงหรือว่าเสี่ยงนะคะ risk อันที่สามค่ะ infected ก็คือการติดเชื้อนั่นเอง infected อันที่ 4 transmission ก็คือการส่งต่อเชื้อ transmission อันที่ 5 ค่ะ recovered หายป่วยแล้ว recovered อันที่ 6 ค่ะ death ก็คือการเสียชีวิต death และอันสุดท้าย quarantine ก็คือการกักตัวนั่นเอง Quarantine สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากให้วิวแนะนำเรื่องอะไร คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วิวด้วยนะ บ๊ายบาย